โอเคอะวันนี้ค่ะมาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบเป็นแฟนแบบหนังมาอยู่
ค่ะ
ใช่เราสองคนก็ถือว่าเป็นแฟนมาเวลพูดได้เต็มปากนะ
แล้วเปล่า
ใช่พูดได้เต็มปากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีหนัง
ของเล่นเต็มบ้านเลย
Marvel มาปุ๊บก็คือต้องจองเลยทันที
แล้วเราตื่นเต้นมากเนาะ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งคือรู้สึกว่าชอบมันมีกิมมิคในการที่จะแบบในทุกเรื่องเนาะแล้วก็มีความตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยคือก็คือเป็นThe
เออ อืม เออ
Marvels นะคะก็คือมีความพิเศษก็คือมี Captain Marvels แล้วก็
ใช่
มีพัก
พักซอจุนครับผมก็คือเป็นชาว
จู
เกาหลี
Asian เกาหลีนะครับผมก็ดีใจที่
ใช่ค่ะ
เขาได้ไปรับบทบาทในมาเวลเนาะซึ่งก็มีน้อยน้อยคนมากๆนะครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่
จริงๆถ้าอยากให้เลือกเป็นในมาเวลเราอยากเป็นใคร
ใน Marvels เหรอคะ
เออ
ให้คิมเลือกก่อนละกัน
ก็อยากเป็น
มาเวล
ฮะ
Captain Marvel นะคะ
กัปตันมาเวลโอเ
กัปตัน
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาก
ค
powerful มากๆ แล้วก็แบบ เหนือมนุษย์อ่ะ
กลางลูก
ใช่ก็
เหมือนอะเหมือนเลยอะบี
ใคร
เหมือน
เขาเหรอ
มาก
เออ
ใช่
จริงไหมฝรั่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ความโหดอะ
เอาเอา อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
อันนี้ inner มาแล้วนะ
ไม่ความแข็งแกร่งความแบบ inner พลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อ่า
ตอบได้ดี
เอาจริงจริงจริง
เออ
ชมชม
อะไรอีหมากต้องเป็นอะไรอ่ะ
อ่าอะไรพี่หมากอยากเป็นอะไร
ต้องเป็นซอจุนแล้วล่ะเพราะเป็นคู่กัน
ซอจุนเหรอ ได้ครับ <laughs> ได้วันนี้เราก็แต่งตัวเข้าธีมของเขามา
เออ
ใช่เราก็ชอบทุกตัวแหละ
แล้วเขาก็ คือโลกของเขาเนี่ยก็คือมีความแบบ happy เนาะร้องเพล
เออมีความ happy
งอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวที่ happy มาก
ใช่เขาก็เกริ่นมาว่าเป็นดาว happy เวลาออกมาก็อาจจะมีเต้นรำร้องเพลงอะไรกันเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าในหนังจะเป็นยังไง เออรอติดตามชมครับ
โอเคค่ะเอาฮาโลวีนนิดนึงค่ะจัดเต็มทั้งคู่
อ่ะ
เอาแฟชั่นของคิมก่อน
เลย เออ
เซ็กซี่
ตอนแรกคิดว่าเธอคิดว่าแค่ถ่ายแบบแต่ว่าโอ้มันเคลื่อนไหวได้ด้วย
สุด
อ่ะจริงๆนะคิมอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบจริงจังเลยไม่ได้กะจะจัดเต็มเลยอะค่ะ
อืม
ๆเออ
จริงๆจริงๆก็คือมีแค่คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่เราจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆเราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคงั้นถ้างั้นก็แต่งตัวแบบฮาโลวีนเลยละกันตอน
อืม
อ่า
แรกจริงๆจะข้ามเพราะเหนื่อย
เออ
อ่าเหนื่อยทำบ้านทำบ้านแต่ง
เหนื่อย
ทำบ้านแต่ปรากฏ
บ้าน
เออ
ว่าอ่ะ พอมีจิบบี้กับพี่แจ็คก็จะน้อยได้ที่ไหนล่ะ
อ่า
อ่า
เขาก็จัดเต็มใส่วิกชุดก็คือแบบมีสไตลิสต์ตากล้องอะไรมาเต็มบ้านเลย
เออเออ
<laughs> นี่
เออ
ใครคิดธีม
แต่สนุกนะกลายเป็นว่าชอบแล้ว
กลาย
กลายเป็นว่าชอบนะผมว่าปีหน้านี่น่าจะต้องแรงกว่าเดิมละ
ใคร
เออ
ปกติพี่หมาก
เป็นคนคิดธีมถามก่อนคิด
ธีมเลย
ฮะ
ธีมว่าแบบคู่กันใครเป็นคนคิด
เอาจริงๆนะคะใครเป็นคนคิดธีมรู้ไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
ยาย่า
อ่ะ
อืม
จริงๆ
แต่คู่เขาไม่ตรงธีม
ไม่ตรงปกด้วยก็คือคู่กันเลยเหมือนมากันสองคน
คู่เขาไม่ตรงธีม เออ
อะไรอ่ะแมลงสาบเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนไม่บอกเลยว่าเพื่อนจะแต่งเป็นอะไร
มาก็ช้า
เออ
มันมาแล้วก็คลานเข้ามาในบ้านอ่ะ อะไรอ่ะ
ในส่วนของชุดคิมนี่คือเรามันมีภาพในหัวเลยหรือว่า
เออ เออ
มันเวลาเร่งด่วนเลยได้แค่นั้นหรือว่ายังไง
คือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากแต่งผีปีนี้เราอยากแต่งอะไรที่มันสวยด้วยแต่ว่าก็
เออ
เออ
อยากจะเปลี่ยน character อะไรอย่างเงี้ยก็ถามย่าว่าแต่งอะไรดีอะแต่งอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่ามันก็แบบคือเก่งแบบอ่านเรื่อง goddess อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะก็บอกว่า Aphrodite สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยก็เลยไปดู
เออ
Aphrodite กับ Ares พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
จับมาแต่งด้วยเลย
อืม
ซึ่งวันนั้นนะผมกำลังทำสวนอยู่บ้านครับ กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะฮะแล้วก็โดนลากเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็นั่นแหละจับโขกไป
ใช่
แป๊บเดียว
อืม
แต่ก็
เออ
รอเลย
ชอบนะตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จสักพักหนึ่งเรียกตากล้องไปถ่ายเดี่ยว
เออ
ไล่คิมออกจากเฟรม
เออ
แบบไม่
ก็สนุกดีปีหน้าใหม่ปีหน้าใหม่
เอาไปอยากถ่ายเดี่ยวอยากถ่ายเดี่ยว
ปีหน้าใหม่
อ่ะหมากเห็นชุดเออยังไงบ้าง
พี่หมากเห็นชุดไม่เห็นชุดเขาว่ายังไงบ้างเราเข้าไปคอมเมนต์เราค่อนข้างตกใจ
โอ้
เซ็กซี่สุดๆเออโป๊
โอ้
โป๊มะ
โป๊เลยเออ
โอ้
หรือว่ามันออกมาไม่ใช่เป็นการแต่งรูปคือมัน
โป๊เลย
โอ้
ของจริงเลย
ผมก็จริงๆมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก
เออแต่ไม่ให้ลงเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้ลง
ผมไม่ลงใช่โดนบล็อกไว้ก่อน
เออ
เออ
ใช
ใช่ใช่ใช่
เออ่
่
แอบห่วงเนาะแอบห่วงเบาๆเนาะ
ไม่ได้ ก็ห่วงไง
เออ
เออเราเป็นอะไรเราเป็น ภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใครมานี้ได้ไง
โอ้ ย
อันนี้เราขอสกรีนก่อนหรือว่าเขาให้สกรีนเองคะ
เออ
ยังไงฮะ
รูปอะ
ช่วยเช็ครูป
รูปที่เขา
รูป
ก่อนหรือ
ลงอะ
เขาส่งให้ดูก่อนใช่
เปล่า
ส่งให้ดูก่อนค่ะ
เช็คก่อน แต่ลงก่อนเลยไม่ถามลงก่อนเลย
พี่หมาก อ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วเข้าไปเมนเรารู้สึกยังไงบ้างว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า สวยนะ
เออ
สวยครับก็ทำได้ดี ทำได้ดี
อ่ะแล้วได้ทำบ่อยอ่ะทำอีกอ่ะ
ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
เออถ้า
ถ้าสวยแล้วทำได้ดีแล้วทำอีกอ่ะ
บ่อยๆได้ไหม
ได้ก็เราสกรีนแล้วครับเราที่เห็นทั้งที่เห็นทุกรูปนั่นก็คือเราสกรีนผ่านเรามาหมดแล้ว
จริงเหรอ โอเค
ใช
โอเค
ใช่
แล้วคิมก็เป็นคนเชื่อคนง่ายก็ได้ค่ะถ้าพี่หมากอนุญาตหนูทำได้ค่ะ
่ ได้
เออ
ก็แต่งงานแล้ว
เออ
เออ
เห็นว่าปีหน้ามีการลงขันด้วยนะพี่เก๊ก
เราห่วงไหมกับการที่มันแบบว่าพอแต่งงานแล้วคือเขาแบบเต็มที่
ผมว่ามันอยู่ในขอบเขตแล้วก็มันไม่ได้ไป เขาเรียกว่าไม่ได้ไปทำความลำบากให้ใครอ่ะแล้วก็
แล้วเราก็แต่งเป็น character เนาะ
ใช่มันไม่ได้เป็นสื่อไปในทางอื่นเลยอ่ะผมว่ามันก็เป็นคำว่าแฟนซีมากกว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าเพราะฉะนั้น
คิดว่าไงจะถึงแล้ว
วิกี่วัน
วันอาทิตย์ใช
วันนี้ดูขายเครียดมากแสดงว่าทุกอย่างมันแบบว่า
่
นอนร้องแต่วันนี้ได้เลยไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว
เราไม่ได้เครียดตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้โห
ใช่
แล้วนึงคิมเดี๋ยวคิมต้องย้อนกลับไปดูคลิปในเรื่องนะคะลูก
หน้าไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ไงคิมต้องย้อนกลับไปดูก่อน
หน้านี่
ไม่ใช่งานที่โคโม่อะเครียดจริงค่ะแต่งานเนี้ยไม่
อ่
งาน
ไม่
เครียด
า
ใช่งานนี้คือ
เครียด
ใช
เราพูดเลยว่าเรามี
่
คนที่ทำเป็นมาช่วยเราเยอะมาก
ใช
คนที่เราไว้ใจมาช่วยเยอะมากผู้ใหญ่ที่เราเคารพเขาก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบทำให้เราสบายใจ
่ ใช่แล้วค่ะ
ได้มากๆเลยครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็คือเวลาเขามีประชุมกันนะคะเขาก็ประชุมกันเองเลยเจะบอกเจ้าสาวนอนอยู่บ้าน
เออก็คือบ่าวสาวเดินแจกการ์ด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็ทำเท่าที่แบบ เท่าที่ทำได้แล้วมีเวลาค่ะเพราะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วเราก็เพิ่งย้ายบ้านด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบยุ่งๆ
ครับ
ไม่ชิน
แต่ว่างานบ้านทุกอย่างก็จ้างแม่บ้านหมดแล้วอาหารการกินซัก
ใช
ไม่เราก็ช่วยเขาเราก็ช่วยเขาเราก็ทำอยู่
่ แล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ช่วงนี้เรายุ่งไงคะ
อ่ะไม่งั้นคุณคิมด้วยความเป็นแม่บ้านเราทำอะไรให้คุณสามีเรา
เออ
ผมคิดนานจังเลยอะ
อุ่นข้าวให้กิน
นะ เออ
เอามาคิดว่ามื้อไหน
ความคิดหมากหมาก
มือไหนนะ
อะไรนะ
หมากคิดนานกว่านะ
อุ่นข้าวให้กิน
เหรอ
อุ่นอาหารคลีนให้กิน
อืม
แค่นั้นแหละ
อ๋อมีโควต้าแค่นั้น
เข้าไมโครเวฟ
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาจริงๆเราแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยอะ
ที่สุดก็พูดเอง
ก็เดี๋ยวรอว่างๆเนาะแบบว่าเวลา
เออ
รอหลังงานแล้วก็เดี๋ยวจะได้เต็มรูปแบบ
ลงตัว
อ๋อแม่บ้านเต็มมือ
ไง อ่า
หมาคาดหวังไหมคะ คาดหวังไหมคะ
คาดหวัง
คาดหวังอะไรจากภรรยาคนนี้บ้างว่า
โอ้ยไม่นะครับเขา ไม่ครับ
ไม่คาดหวัง
ไม่ให้กำลังใจหน่อยเหรอ
ผมแค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้นเองครับ
เออน่ารักสุดๆ
แค่นั้นแหละ
ขอโทษพี่ๆตรงนี้
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ เออ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนะจ๊ะ
เออขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่คาดหวัง
ครับ
งานแต่งก็ทยอยกัน
รอเด็ก